รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกมาอีกแล้วนะจ๊ะ กับรายการมืออาชีพทางทบ5 HD1 กฎหมายเลข 1 นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมเปิดว้าพาทุกท่านเดินทางมาอยู่ที่เดือนฉายรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรี ห้องพักหรูติดกับแม่น้ำแควโอ้โหที่นี่มีบริการห้องพักหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะครับทั้งแบบที่เป็นบนอาคารหรือใครอยากใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับก็เลือกที่เป็นแพริมน้ำได้เลยนะจ๊ะสำรองห้องพักได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่เพจของเดือนฉายรีสอร์ทนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ในรายการไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะวันนี้เราก็มีขนมอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะก่อนอื่นจะขอแนะนำโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่เลขที่ 920 ถึง 922 ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะวันนี้เราจะมาทำซาลาเปา ไส้บ๊ะจ่างชาเขียวค่ะคิดว่าคุณผู้ชมคงจะสนใจนะคะเราจะเริ่มมีส่วนผสม2ส่วนนะคะส่วนที่1เขาเรียกว่าตัวแป้งซาลาเปานะคะส่วนที่2ก็คือเป็นพวกไส้ อันนี้เป็นไส้บ๊ะจ่างนะคะซึ่งมีส่วนผสมที่อร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำตัวแป้งกันดีกว่านะคะ ส่วนผสมของซาลาเปาในวันนี้เราสามารถทำการผสมแบบขั้นตอนเดียวได้ คุณผู้ชมคะเรามีแป้งนะคะที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาแบ่งนะแบ่งน้ำหนักตามชอบแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะเมื่อแป้งขึ้นดีแล้วเนี่ยเราก็นำแป้ง มาคลึงนะคะแล้วห่อไส้เราก็จะคลึงให้เป็นรูปรีค่ะเอาไส้ที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตักมาเลยค่ะใครชอบทานไส้เยอะหน่อยก็ตักมาให้แน่นๆเลยนะคะก็เอามาวางค่ะ จากนั้นก็พับครึ่งค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปรีนะคะใครชอบทานไส้เยอะก็ใส่เยอะหน่อยเอาละค่ะเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคงจะเห็นตัวอย่างการห่อแล้วนะ หลังจากห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเอาซาลาเปาของเรานะคะมาใส่ซึ้งนะคะ แล้วนำไปหมักให้ขึ้น2เท่าแล้วเราก็เอาไปนึ่งค่ะนึ่งด้วยน้ำเดือดนะคะใช้เวลาประมาณ10ถึง12หรือ15นาทีขึ้นอยู่กับลูกค่ะถ้า30กรัมก็10นาที40กรัมก็12นาทีถ้า50กรัมก็15นาทีคุณผู้ชมคะซาลาเปาของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซาลาเปาไส้บะจ่างชาเขียว อร่อยมากๆเลยนะคะ นุ่มมากแล้วก็ให้นักเรียนมาเรียนเป็นรายบุคคลตัวต่อตัวก็ได้เฉพาะวิชาที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นซาลาเปาอยากเรียนวิชาเดียวก็ได้ หรือจะเรียนอาหารไทยจีนฝรั่ง หรือจะเรียนหลักสูตรเบเกอรี่คุกกี้เค้กพาย ขนมปังโดนัท ขนมเปี๊ยะทุกชนิดเลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรวมทั้งกาแฟด้วย ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ 02 272 5692ถึง93 02 272 5654 แล้วก็มือถือนะคะ 095 269 4565 ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วสำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากจะมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เชิญแวะมาที่โรงเรียนขนมนาชาตินะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้อาจารย์ไพเราะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ เดือนฉายรีสอร์ท ห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี 034 551 111
วันนี้ผมเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกและทีมงานที่หน้าตาดีๆเหล่านี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ